โอเคนะโอเคนะผมขับรถไปกาลัสแล้วนะกาลัส
โอเคโอเค
ถ้ามีเรื่องถ้าคุณไปบีทบ็อกแล้วมีเรื่องกิ้งเกียวโทรมาครับแค่นั้น
ได้ครับได้ครับ
อุ้ย
เฮ้ยต่อหน้าต่อตาเฮ้ยต่อหน้าต่อตาเลย
346 minutes later.
โอ้มีสาวน้อยด้วยว่ะเฮ้ย
โอ้ยคนโหดน้ำตานี้ยากเข้าไปใหญ่เลยเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ที่นี่มันที่ไหนครับอ๋อวอร์โซนเหรอครับ
ใช่ครับ
ถามเองตอบเองด้วย
ไม่ผมเพิ่งเห็นเลยครับเพิ่งเห็น
ครับผม เฮ้ย
โอ้โห
มา
เป็นใครไม่ได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงผมชัดไหมครับ
ชัดครับ
มีทีมงานผม
แล้วแบบนี้ดังเอ้ยแล้วแบบนี้ชัดไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เมื่อกี้ผมเปิดเพลงครับ
ขออีกรอบครับ
ได้ครับได้ครับ
เอาเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ย บีทบอส
เทพชัด
ของจริง
เมื่อกี้มันธรรมดาไปครับ
เอาแบบ ไม่ธรรมดา
ได้
hardcore เลยครับ
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยยะ
โอ้
โอ้
โอเค let's go
โอ้มาว่ะ
โย่
อ๋อทุกคนก็อย่าลืมเต้นกันด้วยนะ
เอาว่า
เว้ย
เอาวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น
จบแล้วจบแล้วครับ
กำลังมันเลย
มีภาพไหมมีภาพไหมเต็มหน้าเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับน้ำลายผมไม่มีเชื้ออะไรเลยครับ
ไม่มีเชื้อ
พี่ชายนี่ของจริงเลย
อยากฟังอีกรอบนึงอ่ะอยากฟังอีกรอบนึงอ่ะ
ใช่ใช่ผมก็อยากฟัง
ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตะลือ
อุ้ยตะลือ
อุ้ย
ตะลือก็มา
อุ้ยอุ้ยตะลือ อุ้ย อุ้ย อุ้ยตะลือตกบ้านสิ
โย่
เหนื่อยไหมเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตะลือ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ของจริงอ่ะ
อุ้ยตาลืม
ประเทศจะรีบประเทศจะรีบ
ผมเหนื่อยแทน
ยอดเลยอ่ะ
ยอดครับ
เฮ้ย
พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ยพี่ชายชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ใช่ชื่ออะไรครับ
แล้วชื่ออะไร
ก็ชื่ออะไรครับ
ก็
ชื่ออะไรครับ
พี่ชายมันโคตรเท่เลยอ่ะจริง
ๆโอ้ครับผมมีพอมีแบบติ๊บให้ผมสักหน่อยไหมครับผมแบบเหนื่อยมากเลยครับ
เลขอะไรครับ
เจ็ดกี้9994ครับ945ครับ
945
แบบนี้ต้องจัดเต็มแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากเลยครับ3 ล้านบาทนะก็
โ
โอ้ย
ครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอบคุณมากครับโอ้ผมเพิ่งเข้าประเทศมาใหม่ๆครับก็ได้ตังค์มาแล้ว
นี่มาไปบีทบ็อกในกาลาดดีกว่าครับ
ได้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 ครับได้ครับ
โชคดีครับ
จะพาไป
ครับผม เชียร์ไปวกในกาลาดจำเป็นกี่คนพายังวะ
ขอแบบว่าจังหวะเรียกน้ำย่องน้ำย่อง
เรียกน้ำย่องโอเคครับผม
ขอแบบสุดๆเลยนะครับ
ได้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 
ไปตรงนี้ขอร้องเพลงอ่ะไป
ทำอะไรอยู่
ไปตรงนั้นแล้วกันพี่ชาย นี่นายกอยู่ด้วยนายกอยู่ด้วยบอกเลยว่า donate ยับ donate ยับ
ได้ครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะเหม่อหรือว่า
เคยนอนแล้วเจ๊
โอ้คนดีกีตาร์ว่ะ
ทำไมไม่เข้า
เคยนอนใช่ไหมหมูหยองเบื่อใช่ไหม
นี่พี่ชาย
ต้องเอาเข้ามา
ผมมีอะไรให้ฟังพี่ชาย
ว่าไง
โชว์หน่อยครับพี่ชายพี่อะไรโชว์หน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ โอเค basic
เฮ้ย แน่นอน
เดี๋ยว โหดเกินโหดเกิน
ออกออกออก
โคตรเอาแล้วว่ะ
โคตรมา
โอเค
แน่นอน
โอ้สุด
เจ๊ฝ่ายหน้าอกเลยเว้ย
โอเคนักซับ
เดี๋ยวถ้าจบแล้วเดี๋ยวเอารางวัลที่ผมเลยนะผมมีรางวัลให้
เฮ้ย
หายใจออกเปล่าวะ
โอเคบอล
โอ้ยเหี้ย
นี่โคตรเจ๋ง
ลงทำไมพูดใครรู้สึกเหนื่อยแทนนะ
Let's go.
รถใครครับเก็บรถด้วยนะครับใครมีรถอ่ะ
จับไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย็ดเอาเรื่อง
พี่ชาย
ไอดีอะไรไอดีอะไรเดี๋ยวให้ของ
เลขอะไรเลขอะไร
945ครับ945ครับ
เดี๋ยวแป๊บ
ไอ้นี่เปล่าวะกูเสียงคุ้น
นี่เดี๋ยวให้
ๆไอ้มันชื่ออะไรนะวะ
ถอดนาฬิกาให้เลย
เฮ้ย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 มีเบียร์ด้วยเหรอ
รับด้วยครับ
รับเลยครับรับเลยครับ
ไม่ของ
อ๋อไหนเอาลองขอมาใหม่ครับ
โอเค
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องเต้นแล้วเจ๊
โคตรสุดผมบอกเลย ผมไปเจอพี่ชายคนนี้มาในวอร์โซนนะแล้วเห็นแบบเลยพามา ในกาลาดดีครับ
พี่ชายที่บีทบ็อกอะ
ครับ
ลุง
ครับผม
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
เอาไปปาร์ตี้บ้านเราบ้านแก๊งเรานะ
มานี่
ได้ครับได้
ไปปะ
เจ๊
เออพาไปดิ
ใช่ใช่เวลามีปาร์ตี้
บ้านอยู่กับ
คุณไอดีใช่ไหม
ไม่
อะไรครับไอนี้อะไรครับ
คุณทำยูทูบใช่ไหม
ขอเบอร์ไปยังฮะ
ไม่ได้ทำครับ
เบอร์มันยังบั๊กอยู่ครับ
ไม่
เบอร์ยัง
ได้
เดี๋ยวเจอตรงนี้
ใช่ไหมวะ ใช่เลย
ไม่ใช่
ใช่
หมดแล้วอ่ะคุณ
ใช่ผมยังดูเมื่อคืนเลยก่อนนอน
เอ้ย
มีคลิปที่ อะไรวะ ผมไปดู อะไรวะ ที่ตอนช่วงแรกๆอ่ะ
ช่วงแรก
ๆใช่ไหมวะ
มึงไหวไหมเนี่ยเสก
อะไรอ่ะ
ไม่แต่เสียงแม่งใช่เลย
ไม่ใช่แบบนอนฝันแล้วก็แบบ
ไม่ใช่กูดูอยู่เดี๋ยวกู ใช่ไหมวะเสียงมันเหมือนเลย GOLF BACK อะไรมั้ง GOLF BACK HEART หรอ
GOLF BACK HEART เหรออ๋อผมก็ติดตามเขาเหมือนกันนะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
เขาเลยไม่ใช่
อ๋อเสียงคล้ายๆกันเลย
อ๋อผมก็นะคนใต้ก็เสียงแบบประมาณนี้แหละ
อ๋อผมคนใต้
ใช่
ไปละมันจะดีละ
โอเคผมมันรีนานไหมมันรีนานไหมครับ
นานไม่นานนะนาทีเดียวเสร็จแล้วมั้ง
โอเคผมไปเจอกันครับ
เจอกันครับ